อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด สังหารหมู่ ทว่าแววตาของคนเหล่านี้ยังคงวาวโรจน์อาวุธในมือก็ไม่หยุดเคลื่อนไหว แต่นั่นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะการต่อสู้ในทุ่งล่าน่ะไม่มีใครมาสนหรอกว่าคนที่กำลังตายจะเป็นใคร ฆ่าก่อนแล้วค่อยว่ากันทีหลัง เหล่าสหายจากฟูเฉิงจงฟังฉันถ้าไม่อยากตายขอให้ทำตามคำเตือนหยุดมือเดี๋ยวนี้ พวกคุณไม่สามารถรับมือกับผลที่ตามมาได้ ชิหลงเองก็ตะโกนเสียงดัง แต่ช่างน่าเสียดายที่ไม่มีใครสนใจเขาเลย สีหน้าของฉินเฟิงเรียบเฉยแต่ภายใต้ความสงบนิ่งมันแฝงไว้ด้วยเจตนาฆ่า ในเมื่อตัดสินใจกันแบบนี้ก็อย่าหาว่าฉันไร้ปราณี ครมโลกัน ฉินเฟิงปลดปล่อย ability กวาดกระจายแบบไม่สนใครหน้าไหน ไอร้อนแผ่ขยายไปทุกสารทิศตลอดทั้งถ้ำโพรงใหญ่ขนาดเท่าสนามฟุตบอลท่วมไปด้วยเพลิงโลกัน วูฮูเจ๋งไปเลยแบบนี้ก็ยิ่งทำให้พิษกระจายตัวได้เร็วยิ่งกว่าเดิม หลิงหวูยี่โห่ร้องหมอกสีเขียวขนาดใหญ่แพร่กระจายออกไปไกลยิ่งกว่าเดิม แต่เป้าหมายของฉินเฟิงคือผู้ใช้พลังเลเวล E ดังนั้นต่อให้เจ้าตัวปลดปล่อย ability ออกไป แต่บรรดาศัตรูก็ไม่หวั่นเกรงกำลังภายในและพลังสมาธิถูกเร่งเร้าพรั่งพรูออกมา ปัดป้องรูนไฟมิให้เข้าถึงตัวและทะยานเข้าหาฉินเฟิงอย่างรวดเร็ว ราวกับนัดกันโดยมิแปล่งวาจาสามผู้ใช้วรยุทธ์โบราณโฉบเข้าโจมตีฉินเฟิงในเวลาเดียวกันผาไท่ซาน คมดาบสังหาร กระบองพันช่าง แต่ละคนล้วนงัดกระบวนท่ารยุทธ์ที่รุนแรงที่สุดของตนออกมา ทุ่มโจมตีสุดกำลัง นี่สุดฝีมือแล้วหรือ ฉินเฟิงหัวเราะหยันพลังสมาธิควบคุมมังกรไฟต่อกรกับยักษ์เหล็ก ในมือกุมมีดกษัตริย์ครามตัดขวางมันออกไปเป็นแนวนอน ระบำดอกไม้ไฟ กระบวนท่าของทั้งสามโถมลงมาจนถึงรัศมีของมีดกษัตริย์คราม อาวุธแบบสามรุมหนึ่งปะทะกัน โครงท่ามกลางเสียงกังวานอันคมชัดอาวุธของทั้งสามหักสะบั้นลงไปตามตามกัน มีดเปลวเพลิง มีดกษัตริย์ครามรวบโจมตีทั้งสามในคราวเดียว ระเบิดอำนาจตัดสังหารอย่างไร้ปราณี เป็นสุนัขอย่าริอาจมายั่วยุพยัคฆ์ฉินเฟิงเปล่งเสียงเย็นชาคมมีดในมือโฉบผ่านคอทั้งสามสะบั้นมาหลุดจากบ่าทันที พรวด เลือดสาดกระจายหัวลอยละลิ้ว ฉินเฟิงไม่สนว่าอีกฝ่ายเป็นคนของเมืองไหน เป็นคนจากตระกูลหลักตระกูลใหญ่จากที่ใด เป็นคนรู้จักขอตนเองหรือไม่ เวลานี้เขาคิดเพียงสิ่งเดียวนั่นคือใครก็ตามที่พุ่งเข้ามา มันผู้นั้นถือเป็นศัตรูของตนและทุกคนที่คิดทำร้ายไปหลีพวกมันทั้งหมดต้องตาย วินาทีนั้นดวงตาของฉินเฟิงพลันแดงฉาน ลุกไหม้ไปด้วยความโกรธแค้น ในเวลาแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีผู้ใช้พลังนับสิบร่วงลงกับพื้น ถูกสะบั้นหัวเลือดทะลัก แต่ยังไม่ทันเจิ่งนองมันก็ถูกแผ่เผาจนแห้งและกลายเป็นเถ้าถ่านอย่างรวดเร็วโดยเพลิงโลกัน บนพื้นที่ซากศพเคยนอนกองเหลือทิ้งไว้เพียงอุปกรณ์รูนและไม่รั้งรอให้ใครได้ก้มเก็บมัน เพียงอุปกรณ์รูนมิติปรากฏขึ้นมันก็จะถูกตรึงโดยพลังสมาธิของฉินเฟิง แล้วถูกควบคุมให้ลอยมาอยู่ในมือเขาทันที คู่ต่อสู้ของแกคือฉัน เซิงเซินอยู่ร้องคำราม เขาเร่งเร้าพลังสมาธิสุดกำลังเพื่อต่อกรกับมังกรไฟของฉินเฟิง แต่ฉินเฟิงกลับเบนความสนใจไปรับมือกับศัตรูอีกกลุ่มที่ดาหน้าเข้าหาอย่างไม่ยี่แหระ แบบนี้มันเหมือนไม่เห็นเซิงซินอยู่อยู่ในสายตาชัดๆ ฉินเฟิงไม่ได้จริงจังกับเขาสักนิด น่ารำคาญหลีกไปให้พ้น ฉินเฟิงควบคุมมังกรไฟอีกครั้งลำตัวมังกรตอวัดเข้ารัดลำคอของยักษ์เหล็กอย่างไร้ปราณี รูนไฟและรูนโลหะเชื่อเฉือนกันและกัน ต่างฝ่ายต่างถูกทำลายแต่เปลวไฟกลับเป็นฝ่ายข่มโลหะอย่างน่าฉงน แม้ว่าซึงซินหยูจะเป็นผู้ใช้ Ability Level อี ห้า ทั้งยังแข็งแกร่งกว่าฉินเฟิงถึงสี่ขั้น แต่ความจริงในข้อนี้ก็มีอาจเปลี่ยนแปลงอยู่ดี เพราะพลังสมาธิของฉินเฟิงน่ะแข็งแกร่งมาก ต้องไม่ลืมนะว่าเขามีพรสวรรค์อยู่ในระดับ เอส เอส ยิ่งนานรูนโลหะก็ยิ่งถูกทำลายอุณหภูมิความร้อนแผ่เผาจนยักษ์เหล็กถูกหลอมเหลว ฮูมมังกรไฟร้องคำรามหลังสังหารยักษ์เหล็กก็ถึงคราวเจ้าของมันโฉบเข้าหาซึงเซินอยู่ทันที มนุษย์เหล็กไหล เมื่อไรซึ่งหนทางหลบหนีซึงเซินอยู่ตัดสินใจงัดเทคนิคป้องกันที่แกร่งที่สุดของตนออกมา เปลี่ยนทั้งคนทั้งร่างตนเป็นเหล็กกล้า มังกรไฟอ้าปากและงับร่างเขากลืนเข้าไปในตัวมันทันที อาร์คทุกท่านคาดเดาได้ถูกต้องแปลงเป็นเหล็กกล้าแล้วอย่างไร เทคนิคแกร่งสุดแล้วอย่างไรสุดท้ายก็มีอาจทานทนสยบแทบเท้าของฉินเฟิงอยู่ดี เซิงเซินอยู่จบชีวิตลงอย่างไม่ยุติธรรม ไม่ต่างไปจากยักษ์เหล็กที่ถูกหลอมเหลว หัวหน้ากลุ่มชิเซียที่อาละวาดไปทั้งสามเฉิง สุดท้ายจบชีวิตลงท่ามกลางเกาะมิติที่ไม่รู้ใครรู้จัก ฉินเฟิงยกเท้าขึ้นและพุ่งไปข้างหน้า สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ของซินหยูคืออุปกรณ์รูนที่เสียหาย แต่สิ่งที่หลุดออกมาจากอุปกรณ์รูนมิติกลับเป็นอุปกรณ์รูนมิติอีกเช่นกัน ทั้งยังมีมากถึงสี่ชิ้น และหนึ่งในนั้นคือตัวเชื่อมต่อพิกัดมิติ จงมาหาบิดา เสียงหนึ่งดังขึ้นจากระยะไกล อุปกรณ์รูนมิติทั้งสี่ถูกควบคุมและลอยไปตามทิศทางเสียงทันที เป็นฝีมือของกัวซิ่ง ในฐานะที่เป็นมือปืนเจ้าตัวจึงครอบครองพลังสมาธิที่แข็งแกร่งไม่แพ้กัน อย่างไรก็ตามการกระทำของเขาไม่ต่างอะไรจากฉกอาหารไปจากปากเสือ หาที่ตาย ฉินเฟิงเสียยิ้มพลังสมาธิตรึงลงบนอุปกรณ์รูนมิติทั้งสี่ทันใดดึงมันกลับมา ด้วยพลังสมาธิที่ทรงประสิทธิภาพยิ่งกว่า อำนาจในการควบคุมอุปกรณ์รูนจึงตกอยู่ในมือฉินเฟิงทันที จากนั้นฉินเฟิงก็วาดมือซ้ายออกชี้ไปยังตำแหน่งของกัวซิ่ง ฟุ้ง เส้นแสงสีแดงถูกยิงออกไป ลำแสงเปลวเพลิงเส้นแสงหนาขนาดเท่าข้อมือมองคล้ายกับแสงเลเซอร์ขนาดกระทัดรัดพุ่งทะลวงตัวกัวซิงอย่างกระทันหัน กัวซิงนิ่งงันสะท้านเล็กน้อยก้มลงมองหน้าอกตนและพบว่าตำแหน่งหัวใจ อุปกรณ์รูนของเขาแตกกระจุยปรากฏหลุมขนาดใหญ่โตบนหน้าอกจนทุกคนสามารถมองลอดผ่านมันได้เพียงกระบวนท่าเดียวส่งกัวซิ่งลงสู่ความตาย คนที่เหลือต่างสั่นเทาด้วยความสยองขวัญเมื่ออยู่ต่อหน้าความแข็งแกร่งของฉินเฟิง กันระหว่างที่ผู้ใช้พลังกำลังต่อสู้กันเองในที่สุดกองทัพจระเข้จำนวนมากก็สามารถบุกเข้ามาในโพรงใหญ่ กระทั่งนายพลจระเข้ก็ยังโผล่มามากถึงสิบตัว ระหว่างฉินเฟิงกำลังวุ่นอยู่กับการต่อสู้ไปหลีมิได้เข้าร่วมด้วยเธอเพียงตัดราชันจระเข้ออกเป็นสองซีกและเริ่มเลาะหนังของมันด้วยมือขาวละเอียดอ่อนค่อยๆฉีกและม้วนเก็บจนปัจจุบันบนตัวของราชันสัตว์ร้ายหลงเหลือเพียงเนื้อและกระดูก ไม่ไหว หนีกันเถอะยื้อต่อไปไม่ได้แล้ว วิ่งฝูงชนต่างล่าถอยไปอีกทางหนึ่ง แต่ฝั่งจระเข้มังกรนำมากันเป็นกองทัพและเห็นได้ชัดว่าไม่ยินยอมปล่อยเหยื่อของพวกมันไป ทั้งหมดสับเท้าตามไล่ล่าทันทีท่ามกลางความโกลาหล มีผู้ใช้พลังตกตายลงเป็นจำนวนมากแค่ฉินเฟิงคนเดียวก็สังหารไปมากกว่าสิบคนแล้ว ด้วยเหตุนี้ทำให้ในโพรงใหญ่เหลือผู้ใช้พลังอีกแค่ยี่สิบคนเท่านั้น แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับกองทัพจระเข้มังกรกว่ายี่สิบคนที่เหลือคงไม่พอเป็นไม้แคะฟันให้พวกมันด้วยซ้ำถูกไล่ต่อไปเรื่อยๆแบบนี้พวกเราคงไม่รอดแน่ๆช่างแม่งยังไงซะฉันก็เก็บเกี่ยวสมบัติจนได้กำไรมาเป็นหนึ่งร้อยล้านแล้วถึงเวลาต้องหยุดสักที ไม่อย่างนั้นชีวิตน้อยๆของตัวเองคงรักษาไว้ไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ผู้ใช้พลังคนหนึ่งคิดไม่รีรออะไรอีกต่อไปเขาอัดฉัดพลังงานเข้าไปยังอุปกรณ์รูนมิติของตน ซึ่งพิกัดมิติได้ถูกบันทึกเอาไว้แล้วและหายวับไปจากสถานที่นั้นในพริบตา เมื่อมีหนึ่งก็ย่อมมีสองจู่ๆราวๆอีก เจ็ดถึงแปด คนก็หายวับไปจากสถานที่แห่งนี้ทันที จนปัจจุบันเหลืออยู่แค่สิบกว่าคนเท่านั้น หยวนฮันกับวูซือหันมองหน้ากันและกันในแววตาสื่อสารชัดว่าต้องการล่าถอย ฝากไว้ก่อนเธออีกไม่นานฉันจะไปแก้แค้นแกดวงตาของหยวนฮันฟุ้งไปด้วยกลิ่นอายสังหารสมญานักฆ่าของเธอมิได้ถูกตั้งขึ้นมาเปล่าๆแม้ว่าจะไม่สามารถฆ่าฉินเฟิงได้ แต่เธอจะบุกไปยังสถานชุมชนเฟิงหลีและไล่เชือดทุกคนให้หมดทั้งเมือง ระหว่างกำลังขบคิดเช่นกันพลังสมาธิของฉินเฟิงพลันล็อกลงบนตัวอีกฝ่าย หยวนฮันเธอไปไหนไม่ได้หรอกฉินเฟิงส่งเสียงหื่อๆในลำคอก้าวตรงเข้าหาหยวนฮัน ในชีวิตก่อนของฉินเฟิงเขาเคยได้ยินชื่อเสียงของหยวนฮันมาก่อนเธอคือนักฆ่าสาวที่แสนโหดร้าย ฉะนั้นฉินเฟิงย่อมไม่ปล่อยอีกฝ่ายไป มิฉะนั้นคงมีปัญหาอีกมากมายตามมาในอนาคต เฮ้อถ้าฉันต้องการจะไปอย่างแกน่ะหรือจะหยุดได้หยวนฮันผายมือออกเผยให้เห็นถึงตัวเชื่อมต่อมิติ ยิ่งไปกว่านั้นยังมิได้ถูกดัดแปลงแต่อย่างใดคาดว่าน่าจะเป็นตั๋วที่ถูกซื้อไว้ในงานประมูล แต่ในงานประมูลเธอมิได้ซื้อมันเห็นได้ชัดว่าเธอคงสังหารเจ้าของตั๋วใบนั้นแล้วชิงมา อย่างไรก็ตามแม้หยวนฮันจะอัดฉีดพลังงานลงไปแต่ตั๋วซึ่งเป็นหนทางรอดชีวิตเดียวของเธอ กลับมิสาดแสงสว่างใดๆออกมาเลย ตอนที่สองร้อยสามสิบสองเงินแลกชีวิตเกิดอะไรขึ้นเมื่อมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นหยวนฮันก็เริ่มตื่นตระหนก ก็บอกแล้วไงถ้าฉันไม่อนุญาตให้ไปเธอก็ไม่สามารถไปได้ฉินเฟิงสาวเท้าเข้ามาหัวเราะเสียงเย็นชา แน่นอนถึงจะบอกว่าฉินเฟิงไม่อนุญาตแต่ผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้แท้จริงคือปรมาจารย์มิติอย่างไปหลีต่างหาก ดังนั้นหากหยวนฮันคิดจะจากไปมันคงไม่ต่างอะไรกับฝันกลางวัน งั้นก็มาสู้กันตายไปข้างนักฆ่าสาวร้องลั่นกำลังภายในของเธอพวยพุ่งกริดในมือสาดประกายระยิบแต่สิ่งเหล่านี้ในมุมมองของฉินเฟิงมันดูไม่ต่างจากการจัดแสดงดอกไม้ให้ดูเลยคลื่นเปลวเพลิงเปลวเพลิงพลันลุกฮือขึ้นเบื้องบนโถมลงกลืนกินศัตรู กำลังภายในที่พวยพุ่งของหยวนฮันปะทุเข้าต้านทานกับรูนไฟทันใด ทว่าวินาทีต่อมาตลอดทั้งร่างกายเธอกลับถูกปกคลุมไปด้วยกลิ่นอายอันตรายก๊าซจระเข้มังกรที่ไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหนจู่ๆก็อ้าปากกว้างและงับอย่างกระทันหัน เป็นฝีมือจากพลังสมาธิในการบดบังการรับรู้ของฉินเฟิง หยวนฮันต้องการจะหลีกเลี่ยงแต่มันก็สายเกินไป ง่ำสัตว์ร้ายจระเข้มังกรกัดเข้าใส่ขาของเธออาหยวนฮันกรีดร้องเสียงหลง แต่เพียงพริบตาเดียวร่างของเธอก็ถูกกัดกระชากฉีกออกเป็นชิ้นๆส่วนอีกด้านหนึ่งหลิงหวูยี่จัดการตัวปัญหาอย่างหวูซือเป็นที่เรียบร้อย เปลี่ยนอีกฝ่ายกลายสภาพเป็นแอ่งน้ำกรดสีเขียวโดยสิ้นเชิงอุปกรณ์รูนมิติก็ถูกชิงมาโดยเขาเช่นกันช่วงเวลานี้เมื่อหันหน้าไปมองกองทัพจระเข้มังกรและผู้ใช้พลังอีกแค่ไม่กี่สิบคนที่ยังเหลืออยู่ ทั้งหมดก็ทำได้แค่ถอยปีนขึ้นไปตามผนังโพรงใหญ่อีกฝั่งหนึ่งอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามทิศทางดังกล่าวมันสวนกับทางออกโดยสิ้นเชิง กระทำเช่นนี้ยิ่งเป็นการตัดโอกาสที่พวกเขาจะหลบหนีได้สำเร็จเพราะประเด็นหลักที่จะสามารถรอดชีวิตไปได้ก็คือจะต้องไม่อยู่ที่นี่ภายในรังจระเข้แห่งนี้ อย่างไรก็ตามคนเหล่านี้กลับต้องเผชิญกับสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออก นั่นเพราะพวกเขาไม่มีตัวเชื่อมมิติเตรียมพร้อมเอาไว้ ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่สามารถทำมันหรือทำมันไม่ได้หรอกนะเพราะยังไงซะทั้งหมดคือผู้ใช้พลังเลเวล อี ดังนั้นไม่ว่าใครต่างก็มีอุปกรณ์รูนมิติไว้ในครอบครอง จะพื้นที่เล็กหรือใหญ่ก็ว่ากันไปเพียงแต่มันคือสิ่งที่พวกเขาใช้สำหรับเก็บสมบัติที่เก็บเกี่ยวมาได้ และหากพวกเขาดัดแปลงมันใช้เป็นตัวเชื่อมมิติ ทุกสิ่งอย่างภายในก็จะหายไปและนั่นคือสิ่งที่พวกเขายอมรับไม่ได้ เพราะถ้าจะให้พูดกันตั้งแต่แรกเริ่มเลยพวกเขามาที่นี่เพื่ออะไร เพื่อฟันกำไรเพื่อค้นหาโอกาสเพื่อเก็บเกี่ยวสมุนไพรชั้นยอดเพื่อออกล่าสัตว์ร้ายที่แข็งแกร่งมิใช่หรือด้วยเหตุนี้เองหากต้องสูญเสียทุกอย่างที่ทุ่มเทไปพวกเขาไม่สามารถรับมันได้ฉินเฟิงไม่สิผู้ว่าการฉินคุณพอจะขายอุปกรณ์รูนมิติให้ฉันหน่อยจะได้ไหม หนึ่งในบรรดาที่ติดแงก็อยู่ด้วยกันไม่มีทางเลือกอื่นทำได้เพียงอ้อนวอนฉินเฟิงขอความช่วยเหลือ นั่นสิผู้ว่าการฉินคุณพอจะขายมันให้ฉันจะได้ไหมยิ่งเล็กก็ยิ่งดี แม้จะกำลังวิ่งหลบหนีอย่างบ้าคลั่งแต่ขณะนี้ทุกสายตากลับตกลงบนร่างของฉินเฟิงด้วยความคาดหวังฉินเฟิงยิ้มหยันหันไปสะบัดสร้างทะเลเพลิงปิดทางไล่ของจระเข้มังกรเอ่ยปากกล่าว ราคาอุปกรณ์รูนมิติในเวลานี้แตกต่างจากในตอนปกติเพราะยังไงซะมันคือสิ่งที่สามารถใช้ช่วยให้รอดชีวิตไปได้ฉะนั้นผมจะขายมันในราคาหนึ่งร้อยล้านเหรียญต่อคนพวกคุณรับมันได้หรือเปล่า นี่แทบจะเป็นราคาใกล้เคียงกับค่าตั๋ว ฝูงชนจ้องไปทางฉินเฟิงด้วยความโกรธแต่หลังจากที่นึกถึงเหตุการณ์เมื่อครู่ ที่ฉินเฟิงเข้าสกัดกั้นราชันจระเข้และสังหารมันลงในไม่กี่กระบวนท่า พวกเขาก็ไม่กล้าเอ่ยความในใจออกมาทุกท่านในที่นี้ถ้าไม่คิดจะซื้อก็ไม่ต้องตามผมมาเชิญไปทางอื่นได้เลยขอบอกว่าผมไม่ใช่คนดีอะไรที่จะยอมบุกน้ำลุยไฟไปกับคนไร้ประโยชน์กรุณาแยกไปตามทางของตัวเองเถอะหากไม่คิดซื้อแต่ยังต้องการจะใช้ประโยชน์จากความแข็งแกร่งของฉินเฟิงขอบอกเลยว่าฝันเถอะตลอดระยะเวลาสิบปีก่อนเกิดใหม่ฉินเฟิงไม่ใช่คนเลือดเย็นอะไรแต่ก็เหมือนในครั้งนี้ที่หากเลือดเย็นแล้วจะไม่นุ่มนวลหรือปราณีใดๆชายคนหนึ่งขบฟันกรอดเอ่ยน้ำเสียงเล็ดลอดไรฟันก็ได้ฉันยอมจ่ายโอนมาโลดอีกฝ่ายเพิ่มฉินเฟิงผ่านอุปกรณ์สื่อสารแล้วได้รับของมาคนอื่นๆเมื่อเห็นฉากนี้ก็ไม่ลังเลอีกต่อไปต่างพากันโอนหนึ่งร้อยล้านไปให้ฉินเฟิง อันที่จริงตอนนี้ฉินเฟิงครอบครองอุปกรณ์รูนมิติอยู่จนแทบจะล้นมือมียี่สิบชิ้นเป็นอย่างน้อย ก่อนยกมันให้คนอื่นๆฉินเฟิงเลือกอุปกรณ์รูนมิติที่มีพื้นที่เพียง ห้าถึงหก ลูกบาศก์เมตรกวาดวัตถุดิบทั้งหมดภายในออกมาและให้ไปหลีไปเก็บในพื้นที่มิติของเธอ จากนั้นก็มอบมันให้กับคนอื่นๆคนเหล่านี้ยอมจ่ายในเม็ดเงินแพงกว่าราคาตลาดถึง สามถึงสี่ เท่า ยิ่งเมื่อเห็นของที่อยู่ฉินเฟิงเก็บไว้ภายในมันพวกเขาก็แทบจะกระอักเลือดจระเข้มังกรอาละวาดคลั่งแต่น่าแปลกที่มันไม่อาจทะลุแนวป้องกันของฉินเฟิงมาได้ผู้ว่าการฉินพานพบครานี้จดจำไปชั่วชีวิตขออวยพรให้ในอนาคตผู้ว่าการฉินมั่งคั่ง ดั่งโพธยานขึ้นสู่สวงสวรรค์ คนสุดท้ายกัดฟันกล่าวรู้สึกราวถูกปล้นเงินไปความโกรธฝังแน่นเต็มอกแม้ปากจะสรรเสริญ หากแต่น้ำเสียงแฝงไว้ด้วยความประชดประชัน ฉินเฟิงทำทีราวกับว่าไม่ตระหนักถึงมันมุมปากเขายกสูงขึ้นและกล่าว และคุณเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ผมมั่งคั่งขอให้เดินทางปลอดภัยอ้อผมไม่ส่งนะ หน้าอกของอีกฝ่ายรู้สึกราวกับจุกแน่นขึ้นทั้งตัวสั่นสะท้านด้วยความโกรธแต่เขาก็เร่งจากไปทันที ปัจจุบันภายในถ้ำทั้งหมดที่ยังเหลืออยู่คือทีมห้าคนของฉินเฟิง พวกคุณออกไปก่อนส่วนเรื่องแบ่งปันรางวัลในการล่าราชันจระเข้เอาไว้ค่อยมาคำนวณกันทีหลัง ฉินเฟิงกล่าว มองไปยังกองทัพจระเข้มังกรที่แสนดุร้ายแต่กลับเป็นแค่ไก่กาในสายตาของฉินเฟิง ทั้งชิหลงและฮั่นเจี้ยนก็เหมือนจะตระหนักได้ว่าฉินเฟิงต้องการทำอะไร หลิงหวูยี่ไม่คัดค้านพยักหน้าเห็นด้วยเขาเพิ่งสังหารหวูซือลง ดังนั้นครอบครองตัวเชื่อมมิติอยู่ในมือเพียงสัมผัสมันก็หายวับไปโดยตรง ฉินเฟิงมอบอุปกรณ์รูนมิติอีกสองชิ้นให้กับชิหลงและฮั่นเจี้ยนยืนส่งทั้งสองเฝ้ารอจนทั้งสองจากไปพลังสมาธิของฉินเฟิงก็แพร่กระจายออกมา ด้วยความสามารถระดับ เอส เอส อันทรงประสิทธิภาพทำให้การรับรู้ในดวงตาของเขาแทบสามารถกวาดไปทั่วทั้งโพรงถ้ำใต้ดิน หลังจากยืนยันว่าไม่มีมนุษย์หลงเหลืออยู่ฉินเฟิงก็ถอดกรงเล็บเพลิงสีชาติในมือซ้ายออกกุมมีดกษัตริย์ครามในมือขวาของเขาให้แน่นขึ้นและวูบโฉบกายไปข้างหน้าทันใด เอาแต่ขู่เอาแต่ไล่อยู่ได้คราวนี้ไม่มีใครคอยเกะกะแล้วถึงทีของฉันบ้างล่ะกำลังภายในของฉินเฟิงพลุ่งพล่านดั่งหม้อเดือดพรั่งพรูออกมาไม่หยุดยัง แม้ก่อนต่อสู้ก่อนหน้านี้สำหรับคนอื่นๆจะคิดว่าพวกตนตกอยู่ท่ามกลางอันตราย แต่สำหรับฉินเฟิงสถานการณ์นี้ไม่นับว่าเป็นสิ่งใด เนื่องจากสังหารผู้ใช้วรยุทธ์โบราณไปหลายคนทั้งยังได้ดูดซับกำลังภายในจากอีกฝ่ายมา ปัจจุบันกำลังภายในของฉินเฟิงเลยเพิ่มขึ้นอย่างบ้าคลั่ง อีกทั้งพลังสมาธิเองก็ทะยานขึ้นไปอีกระดับก้าวขึ้นสู่เลเวล อี สาม ฉินเฟิงวางแผนจะสังหารจระเข้ทั้งหมดที่เสนอหน้ากลับมาภายในถ้ำนี้เอาคืนพวกมันที่ทำให้เขาต้องลำบากและที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือฉินเฟิงจะสังหารพวกมันทั้งกองทัพในคราวเดียว ด้วยจำนวนนับหมื่นตัวของพวกมันน่าจะเพียงพอให้ขายกระดับวรยุทธ์ขึ้นไปอีกขั้น อย่างที่เคยบอกไป หลังจากขึ้นสู่เลเวล E แล้วการยกระดับแต่ละขั้นจะยากเย็นเป็นอย่างมาก ดังนั้นมีเพียงการต่อสู้ให้หนักยิ่งกว่าเดิมเท่านั้นถึงจะสามารถตอบสนองต่อตัวฉินเฟิงเองได้ ไม่นานฉินเฟิงก็กลับมาถึงโพรงใหญ่ขนาดเท่าสนามฟุตบอลเขาพบว่าจระเข้มังกรยังไม่แยกย้ายกันไป อีกทั้งยังมีศพมนุษย์อยู่บนพื้นตามร่างกายมีร่องรอยถูกกัดกระชาก ในขณะที่นายพลจระเข้บางตัวนอนกลิ้งไปมาท่ามกลางเลือดของราชันจระเข้มังกร ก่อนจะจ้องหน้าระดับนายพลด้วยกันเองคล้ายคิดหมายเริ่มต้นการต่อสู้ระหว่างเผ่าพันธุ์ การต่อสู้ที่จะตัดสินว่าใครจะได้ขึ้นเป็นราชันสัตว์ร้ายตัวต่อไป แต่ช่างน่าเสียดายที่ความหวังของพวกมันคงไม่มีทางเป็นจริง เก็บศพของราชันจระเข้ซะ ฉินเฟิงสั่งคำหนึ่ง ไปหลีวาดมือเคลื่อนย้ายศพของราชันจระเข้หายวับมิอาจมองเห็นได้อีกต่อไป การกระทำดังกล่าวพลอยทำให้นายพลสัตว์ร้ายเห็นไปหลี กาส เหล่านายพลสัตว์ร้ายโกรธเกรี้ยว กลับมาสมานฉันท์กันอีกครั้ง สับฝีเท้าตรงเข้ามาหมายจะฉีกกระชากร่างของไปหลีออกจากกัน แต่พริบตาเดียวไปหลีก็หายวับไป เฝ้ามองไปยังฝูงจระเข้มังกรที่กำลังสับสน พลังสมาธิของฉินเฟิงถูกเร่งเร้าอย่างบ้าคลั่ง ประกายแสงแห่งความตาย ความมืดมิดพลานปกคลุมไปตลอดทั้งถ้ำในพริบตา มิอาจมองเห็นสิ่งใดฉากนี้แลคล้ายจู่ๆก็มีดาวเคราะห์สีดำปรากฏออกมาว่ายวนไปตลอดทั้งถ้ำ ไม่ต่างจากดวงอาทิตย์สีดำสนิทที่สาดแสงเรืองรองกลืนกินเหล่าจระเข้สัตว์ร้ายที่กำลังอาละวาดค่อยๆเก็บเกี่ยวชีวิตของพวกมันทีละน้อย ทีละน้อย จนท้ายที่สุดก็ตายกันจนหมดกองทัพจระเข้มังกรพินาศสิ้นโดยสมบูรณ์